พามาดูอ่างเก็บน้ำลำพอก อำเภอศีขรภูมินะครับวันนี้วันที่1เดือน ตุลาคมดูพี่น้องครับน้ำ ปีที่ผ่านมาปี2 ปีที่ผ่านมาผมมาส่งปุ๋ยให้ลูกค้าอยู่ที่บริเวณนี้เนี่ยผมลงนี้ครับกับพี่ชายผมนะ รถไหลไปนู่นเลยครับดีไม่ตกมันรถ4ประตูสูงนะไอ้ชั้นสูงนะ ครับ เคยมีบทเกือบไปซะแล้ว เขามาถ่ายมิวสิกวิดีโอกันนะครีเอเตอร์ ดูครับบรรยากาศอ่างลำพอก จอกแหนไหลเยอะพี่น้องครับ ไม่รู้ปลามีหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูปลา อุ้ยดูพี่น้องจอกแหนดู ภูเขาลงกาเลยครับผม เขื่อนราศีสไลด์ก็น่าจะทำอย่างนี้เนี่ย ไม่งั้นมัน นู่นขนาดหมาขึ้นหมาตัวนั้นขึ้นไปเดินได้นะครับพี่น้อง โอ้ เอาดูเขาว่าแหนกันครับ ดูบรรยากาศ ฝั่งนี้ก็มีครีเอเตอร์มาถ่ายมิวสิกวิดีโอ เอา เต้นเต้นเต้นเร็วเร็วเต้น กล้องตกแตกซะเนาะ โอ้โหฝั่งนู้นก็มีเขายกยอนู้นเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นด้วยนะ ฝั่งนู้นไกลๆนู้นครับ พามาดู ถ้าน้ำไหลแรงๆอย่างนี้มันจะไม่ค่อยมีปลานะพี่น้องเพราะว่าปลามันสู้น้ำไม่ไหวนะ เอา ดูเขาจะหว่านปลาได้ไหม เขายอมหว่านทักเทือเว้ย เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นครับ โอ้ย น้ำเยอะมากปีนี้ครับ จอกแหนมันมาจากไหนวะเนี่ยวะเยอะแยะเลยวะ เอา ดูน้ำที่มันไหลลงสปริงเวย์ครับ เปิดมาดูดิ แล้วจอกแหนนี่พวกนี้มันก็ไม่อัดอยู่ตรงระบายน้ำ โอ้ย เอามีควายด้วยนี่หว่าเว้ย โอ้ นู่นละประมาณ ปลายฝนต้นหนาวนั่นแหละพี่น้องมันถึงจะมีปลาขึ้นกันนะแต่ตอนนี้ปลาไม่มีแล้ว น้ำมันแรงเกินนะ โอ้ พักไว้พวกนี้วะ อ้วน มันทำไมไม่กินจอกแหนกันปลาไอ้ควายพวกนี้นี่มันไม่กินจอกแหนกันนะ โอ้ ดูครับความหนักความแรงของน้ำเขานะ ผ่านหาปลาพี่น้องครับ
หาไอ้แบบงานไปเลย
ทึบทึบทึบ มันบ่ขึ้นปลาพี่น้องมันน้ำมันหลายเกิน นี่โอ้ยผ่านแห
ลากมาจังหวะเลย ฟาดสองจังหวะเลยเรา อยู่ทั้งแป๊กทั้งหยังเลย
น้ำแห้ง โอ้ยผักกอดพี่น้องครับเด้อ หลายแห้ง เกาะ เอาไปเลยรุ่นตั้งนา รุ่นข้างบนรุ่น
โอ้ยเก้าแล้วเก้าแล้ว
บ่มีจักโต
นี่อยู่นี่อยู่
ไอ้ตัวหนึ่งก็ซอย <laughs> ซอยหน่อยตัวเดียว ลอยเทือก็ได้ลอยโตเด้ โอ้พี่น้อง เราพามานั่งตากแดดมืดมือดีก็อยู่บ้านซื้อๆแล้ววะ บ่บ้านจ่อยวันนี้ เข้าบ้านสับ โอ้ยนอปีนี่นอท่านน้ำไหลนั่นที่สิมีนอ เอาอันนี้ต้นนี้ส่องสอนเอาเลยตัวนี้ ตักสอนเอาเลยตัวนี้ ตักเอาเลย เอา รถก็แล่นได้อยู่พี่น้องครับรถ10 ล้อแล่นสะพานสองเอา นั่นเห็นบ่ได้เต็มเลยพุ่นน่ะ โอ้ป้ายังไงเนี่ยพอฮะ ป้าแก้วเนาะ ป้าซิ่วหน่อยครับเนาะ เอา เป็นยังไงนะ แดดแรงมากครับ อยู่ที่อ่างลำพอกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ครับพามาดู น้ำที่มันล้นลงมาจากสปริงเวย์ของเขื่อนไอ้ของฝายล้นฝายน้ำล้น ลำพอก ครับปีนี้น้ำแรงครับ ไป เดี๋ยวเข้าไปดูตลาดวัวครับ เคลียร์อินเตอร์มาทำถ่ายทำวิดีโอกันนะ โอ้ ดูน้ำ อัดเต็มเลยครับ ผมตลอดโทรศัพท์เอา โอ้ อุ้ยน้ำพี่น้องครับดูดิน่ากลัวน่ากลัว เอาวืดมารอบนี้ป้าบ่ขึ้นบ่มื้อนี้
ก็เกิด
มาลุ้นกันพี่น้องครับ เอาหมานหมานหมานพี่น้องแหนมันหลายเนาะพอเนาะ
มัน อันเชโดมันขึ้นหลาย
ชะโดกินหมดบ่ หัวยก
เชโดมันไหล มันบอก
มาลุ้นกันพี่น้องครับ ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกัน
บ่มีเชโดอันป้าน้อย
เอาลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น เฮึบเฮึบเฮึบมีบ่มีบ่ เออตัวหนึงนั่นนั่นนั่นเอาตัวหนึง แม่นบ่ ขาวๆนี่แม่นบ่ ยังขาวๆนั่น <laughs> เออมีแต่ป้าปอด <laughs> ป้าปอดกับราศีสไลด์ครับป้าปอดขึ้นหลายๆแห่งปี โอ้บ่หมานเลยพี่น้อง